ธรรมะคือคุณากรคำสอนพุทธศาสนา ของเราชาวไทยในร่มพุทธศาสนา ตามรอยพระบาทศาสดาพาสูงส่ง พระพุทธศาสตร์ผู้ชาติไทยยังยืนยง อยู่ดำรงคง
ขอชี้แจง แถลงข่าว ขอ บอกกล่าวโฆษณา ประชาชน นักศึกษา เพื่อจะหา รายได้ ขอเชิญคุณครูเชิญอาจารย์ ทุกท่าน ขอเชิญ เพื่อหาเงิน เกื้อกูล ขึ้นไปทูลถวาย
ต่อสมเด็จพระเทพรัตน
พระเกียรติเราก็ใช้โครงการเรื่องของลิเกไทย สาเหตุก็เนื่องจากว่า เราเองเนี่ยมีลูกศิษย์นะคะ ซึ่งมีความสามารถและลูกศิษย์เนี่ย ได้รับ ทางเรื่องของนักเรียนโรงเรียนพระทานด้วย โรงเรียนเราก็ได้เรียกว่า เป็น สิ่งที่จัดการศึกษาเพื่อเจริญรอยตามพ่อหลวงของเรานะคะ และสมเด็จพระเทพรัตน์ท่านก็ทรงเสด็จมาที่มหาลัยเราทุกๆที่ พวกเราทุกคนก็เลยมีความคิดว่าจะทำอะไรดีเพื่อที่เป็นการเทิดพระเกียรติพระองค์ท่าน ก็เลยจัด เรียกว่าลิเกไทย ชื่อเรื่องว่าเพื่อแผ่นดิน ซึ่งเราจัดกิจกรรมในชื่อนี้ก็เนื่องจากว่าพระองค์ท่านเนี่ยนะคะเพื่อเป็นการสนองพระราชดำริในการทำรงรักษาศิลปวัฒนธรรมไทยประจำชาติ เหมือนที่พระองค์ท่านเนี่ยได้ทรงเป็นองค์อุปถัมภ์และพระองค์ท่านก็เป็นแบบอย่างในการรักษาวัฒนธรรมไทย จนได้ มีการได้รับทูลเกล้าถวาย จนพระองค์ท่านเนี่ยนะคะได้รับทูลเกล้าถวายพระสมัญญา วิสิตศิลปิน จากคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติ ซึ่งก็แสดงว่าพระองค์ท่านเนี่ยนะคะทรงเป็นผู้มีพระอัจฉริยภาพ ทรงเป็นผู้มีปรีชาสามารถในเรื่องศิลปะหลายๆ สาขาที่ทุกพวกเราทราบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวรรณศิลป์ ภาษาไทย ประวัติศาสตร์ โบราณคดี แล้วก็อีกหลายๆอย่างมากมายนะคะ นี่คณะกรรมการทุกท่านทุกกลุ่มก็เลยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ก็เลยคิดว่าการจัดกิจกรรมครั้งนี้มันเหมาะสมแล้วที่พวกเราจะได้ถวาย เป็นการเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านนะคะการจัดกิจกรรมครั้งนี้ก็จัดในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2558 ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพห้องประชุมปทุมรัฐนะคะที่รังสิตคลอง3ก็ในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะคะแล้วก็ทั้งคณะจัดงานนะโดยเฉพาะเนี่ยนะคะคณะลิเกศรรามน้ำเพชรนะคะวันนี้มาก็รู้แล้วว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆทักทายคุณพ่อก็กี้ทักผิดว่าพี่ชายเลยคะนะคะอันนี้ก็ทำให้รู้สึกว่า งานครั้งนี้คงจะมีทั้งความสุขนะคะมีทั้งสิ่งที่ได้กุศลก็ขอฝากไปยังสื่อมวลชนทุกท่านแล้วก็ขอเชิญสื่อมวลชนทุกท่านทั้งลูกศิษย์สองท่านนี้นะคะที่มานั่งเป็นผู้สื่อข่าวด้วยเนี่ยจบแล้วก็มาเรียนต่อมหาวิทยาลัยกรุงเทพได้เลยนะคะขอทุนบางส่วนก็ได้ร่วมทำบุญกุศลก็ได้ค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญดร.ประสานประวัติรุ่งเรืองผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจนนทบุรีค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ครับ <coughs> เรียนท่านดร.ประเสริฐประวัติรุ่งเรืองนะครับท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยนอกกรุงเทพท่านดร.ประไสยประวัติรุ่งเรืองครับผู้อำนวยการ SBAC สะพานใหม่ท่านอาจารย์ปณีจันมานะครับกรรมการสถาบันสยามคอมพิวเตอร์และภาษานะครับท่านรองอธิการบดีนะฮะท่านดร.ปรมารุ่งสุวรรณกุลนะครับแล้วก็ผอ.อมรรัตน์นะครับแล้วก็พี่ชายและพี่สาวนะของน้ำเพชรนะครับครับสวัสดีครับแล้วก็น้ำเพชรนะฮะแล้วผมอยากจะเรียนสื่อมวลชนนะฮะวันนี้ผมคิดว่าอยากจะคุยกับสื่อมวลชนนะแต่ก่อนที่จะคุยเนี่ยผมเสนอเปลี่ยนชื่อลิเกหน่อยได้ไหมครับลิเกสอนรามน้ำเพชรนะ100 ล้านเนี่ยผมอยากจะเปลี่ยนเป็นลิเกสอนรามน้ำเพชรพันล้าน
หมื่นล้านเดี๋ยวนี้เป็นหมื่นล้าน
นะ แล้วก็อีกครั้งข้างหน้าเป็นหมื่นล้าน นะผมว่าเปลี่ยนชื่อได้แล้ว100 ล้านมันคงจะน้อยไปครับครับถ้าผมอยากจะเรียนทางสื่อมวลชนอย่างนี้นะครับว่าศิลปะวัฒนธรรมไทยเนี่ยทุกวันนี้ก็จะเลือนลางหายไปทุกทีนะครับและการที่ทางสมาคมทั้ง3สมาคมและองค์กรทั้ง4องค์กรได้ร่วมกันจัด ลิเกนะฮะเฉลิมพระเกียรติเนี่ยเพื่อ สมเด็จพระเทพเนี่ยนะการนำเงินทุนเกล้าเนี่ยผมคิดว่าเป็นการจัดงานที่มันมีกุศลอย่างมากเลยนะเพราะว่าศิลปะวัฒนธรรมไทยเนี่ยทุกวันนี้จะเลือนลางหายไปผมอยากจะฝากสื่อมวลชนว่าการทำข่าวในครั้งนี้เนี่ยทำอย่างไรที่ทำให้ศิลปะวัฒนธรรมไทยเนี่ยยังคงอยู่สืบทอดต่อเนื่องนะผมอยากจะให้ มีช่องทางอะไรที่นอกจากการเป็นการแถลงข่าวธรรมดาแล้วเนี่ยผมคิดว่าน่าจะให้ผู้บริหารของสื่อด้วยนะนำไปออกเป็นสเก็ตข่าวหรือไปออกอะไรไปตรงไหนเพราะว่าทุกวันนี้วัฒนธรรมไทยหายไปนะผมก็คุยกับลูกศิษย์ตลอดว่านะลูกศิษย์ SBAC นะลูกศิษย์นอกกรุงเทพเราถามว่าทำไมเรารับวัฒนธรรมจากเกาหลีมาเราถามลูกศิษย์ว่าแล้วเกาหลีทำไมไม่เอาของเราบ้างอะนะทำไมเราเอาของเขามาเต้นได้แล้วเขาไม่เอาของเราไปเต้นนี่ก็ถามอยู่ตลอดนะเพราะฉะนั้นเราใช้ประโยคคำว่าวัฒนธรรมไทยเนี่ยสูญหายเนี่ยไม่เข้าใจหรอกแต่ถ้าถามว่าทำไมเราไม่เอาของเขาเอาของเขามาเขาไม่เอาของเราไปใช้คำถามนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ย้อนความคิดว่าทำไมของเราหายไปนะครับผมก็เลยอยากจะฝากทางสื่อมวลชนว่าน่าจะนำไฮไลท์ตรงนี้นะนอกจากว่าเป็นการเฉลิม พระเกียรตินะเจริญพระชนมายุ 60 พรรษาแล้วเนี่ยก็นำตรงนี้นำไปใช้ ให้เป็นจุดไฮไลท์ด้วยตัวหนึ่งนะฮะแล้วก็การขายบัตรนะฮะก็ราคาของบัตรเนี่ยก็มี 1,999 นะฮะ 1,499 แล้วก็ 999 นะ 499 คิดว่าเป็นราคาบัตรที่ไม่สูงนะไม่สูงก็หวังว่างานนี้จะสำเร็จได้นะครับผมก็หวังพึ่งสื่อมวลชนนะครับกำลังจากพวกเราคณะกรรมการจัดงานก็คงเป็นกำลังเพียงส่วนหนึ่งถ้าสื่อมวลชนช่วยเรานะการช่วยครั้งนี้ได้กุศลอย่างมากที่ผมได้เรียนในขั้นต้นแล้วเนี่ยก็คิดว่างานคงจะประสบความสำเร็จนะผมก็ต้องขอบคุณคณะกรรมการจัดงานทุกภาคส่วนนะฮะขอบคุณทางคณะลิเกสอนรามน้ำเพชรนะฮะคุณพ่อคุณแม่เมื่อกี้เรียกพี่สาวนะครับก็ขอบคุณแล้วทุกๆท่านนะแล้วก็ขอบคุณสื่อมวลชนเป็นอย่างยิ่งครับก็คาดหวังนะฮะก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับลำดับต่อไปนะครับอาจารย์ปราณีจันมาผู้อำนวยการฝ่ายกิจการสาขาและผู้อำนวยการฝ่ายบุคคลโรงเรียนสยามคอมพิวเตอร์และภาษา
ค่ะ ก็สวัสดีผู้บริหารนะคะคณะกรรมการจัดงานแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านในนามของสยามคอมพิวเตอร์และภาษาก็รู้สึกเป็นเกียรตินะคะที่ได้มีส่วนร่วมในการจัดงานการกุศลครั้งนี้เนื่องในโอกาสที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครบ 60 พรรษานะคะในโอกาสนี้ก็ขอเชิญชวนทุกท่านที่สนใจไปชมการแสดงลิเกไทยนะคะในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ที่วิทยาเขตน้อยกรุงเทพรังสิตคลอง 3นะคะท้ายนี้ก็ขอขอบคุณคณะกรรมการจัดงานแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้งานนี้ราบรื่นนะคะขอบคุณค่ะ
ลำดับต่อไปนะคะก็จะเป็นการชมนะคะการแสดงค่ะชมการแสดงนะคะของพระเอกนะคะศรรามน้ำเพชรนะคะและก็นางเอกน้ำเพชรนะคะในตอนนะคะเพื่อแผ่นดินนะคะค่ะเชิญค่ะ
ขอชี้แจง แถลงข่าว ขอ บอกกล่าวโฆษณา ประชาช น นักศึกษา เพื่อจะหา รายได้ ขอเชิญคุณครูเชิญอาจารย์ ทุกท่าน ขอเชิญ เพื่อหาเงิน เกื้อกูล ขึ้นไปทูลถวาย
ต่อสมเด็จพระเทพรัตน ราชสุดา มาได้เงินเข้า มาไม่หักค่า ใช้จ่าย เงินรายได้ ไม่หัก เพื่ออนุรักษ์ สิ่งต่างๆเป็นมูลนิธิเสริมสร้าง มีหลายทางหลายสาย
วิทยาลัย เอสแบก ขอ จำแนกขอบอก มหาวิทยาลัย นอต มาขอ บอก จุดขาย ได้รวมเป็นสองสถาบัน ต่างรวมกัน สามัคคี ได้ร่วมกันจัด งานนี้ ต่างสามัคคีเครือข่าย
ลิเกสอนรามมาเปิด เป็นคอนเสิร์ตสอนราม ให้ ทุกท่าน ได้ติดตามคอนเสิร์ตสอนรามตอนบ่าย วันที่18 กุมภา เริ่มเวลาบ่ายโมง แสดงลิเก เปิดโรง เพื่อประสงค์ รายได้
มีที่นั่งต้องจอง ประมาณ 2,000 คน ทั้งนักศึกษา ประชาชนขอเชิญทุกคน ทั้งหลาย เพื่อหาทุนสร้างชาติ ได้ร่วมโอกาส สามัคคี เพื่อหาทุน สร้างชาติ ร่วมโอกาสร่วมกัน เพื่อช่วยชาติ เรานั้น อย่าเห หัน เบื่อหน่าย
เราช่วยเหลือกัน ไม่ขาดเพื่อให้ชาติเจริญ เรื่องบริการต้องการเงินทุกอย่างจะเดินไปง่าย ลิเกสอนรามศิลปิน ก็ทวิน การศึกษา เราภาคเพียร เรียนวิชา ให้ก้าวหน้าขยาย
มูลนิธิ บอกชื่อชัด ชื่อประวัติ รุ่งเรือง มูลนิธิ บอกชื่อชัด ชื่อประวัติ รุ่งเรือง ลิเก คอนเสิร์ตครบเครื่อง เราเริ่มเรื่อง ตอนบ่าย ขอเชิญทุกท่าน ทั่วหน้า ทั้งนักศึกษา ครูอาจารย์ มากันทุกคน ทุกบ้าน มาร่วมสำราญ สดใส มหาวิทยาลัยนอตรวมเอสแบก เชิญท่านไปแจก น้ำใจ
ครับก็นี่คือน้ำจิ้มน้ำย่อยนะครับก็ลำดับต่อไปนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับ พลตำรวจตรีนะครับปิยะตะวิชัยนะครับนายกสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพทักทายกับสื่อมวลชนนะครับขอเรียนเชิญครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานท่านอธิการนะครับแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับก็ในนามของสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพนะครับมีความยินดีนะครับที่ได้ร่วมในการจัดงานแสดงลิเกเทิดพระเกียรตินะครับเป็นที่ทราบกันดีว่าปีนี้เป็นปีมหามงคลสมัยที่สมเด็จพระเทพนะครับทรงพระชนมายุครบ 60 พรรษานะครับที่พี่น้องชาวไทยเคารพรักและเทิดทูนท่านในการสมาคมในการจัดงานครั้งนี้นะครับสมาคมยินดีนะครับที่จะร่วมในการดำเนินการทุกๆกรณีนะครับเพื่อให้การดำเนินการลุล่วงไปด้วยดีนะครับเพื่อสืบสานวัฒนธรรมไทยนะครับและก็รายได้นะครับ นำทูลเกล้าถวายพระเทพครับขอบคุณครับ
ลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญถ่ายรูปหาถ่ายรูปหมู่ร่วมกันนะคะขอเรียนเชิญค่ะหาทางด้านหน้านะคะค่ะคุณพ่อมนรักคุณแม่แก้วใจด้วยนะคะเชิญค่ะ
ขอชี้แจง แถลงข่าว ขอ บอกกล่าวโฆษณา ประชาชน นักศึกษา เพื่อจะหา รายได้ ขอเชิญคุณครูเชิญอาจารย์ ทุกท่าน ขอเชิญ เพื่อหาเงิน เกื้อกูล ขึ้น ไปทูลถวาย
ต่อสมเด็จพระเทพรัตน ราชสุดา เมื่อได้เงินเข้า มาไม่หักค่า ใช้จ่าย เงินรายได้ ไม่หัก เพื่ออนุรักษ์ สิ่งต่างๆเป็นมูลนิธิ เสริม
ครับก็วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับสื่อมวลชนทุกท่านนะครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรตินะครับคณะครูอาจารย์นะครับแล้วก็ ผู้ร่วมงานทุกท่านนะครับที่เข้าร่วมพิธีแถลงข่าวการแสดงลิเกเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในวโรกาสมหามงคลทรงพระเจริญพระชนมายุครบ60 พรรษานะครับ
ขอถ่ายภาพหมู่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรตินะคะขอถ่ายภาพหมู่อีกภาพหนึ่งค่ะ ค่ะต้องขอบคุณคุณน้องมากเลยนะคะแล้วก็จะไปดูสถานที่อะค่ะ
ใช่ครับก็คือทางบริษัทคุณหน่องก็จะเป็นสปอนเซอร์หลักเหมือนกันนะครับในการจัดคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นไฟแสงสีเสียงด้วยนะครับ
ก็จะมีคุณหน่องนะคะ ซึ่งเป็น เจ้าของ แสงสีเสียงนะคะบริษัท Starlight นะคะซึ่งนะคะ ก็จะเป็นสปอนเซอร์หลักของเราด้วยนะคะต้องขอบคุณอย่างสูงค่ะ
มีหลายทางหลายสาย
วิทยาลัย เอสแบก ขอ จำแนกขอบอก มหาวิทยาลัย นอต มาขอ บอก จุดขาย
ต้องขอขอบพระคุณนะคะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะแล้วก็
เดี๋ยวขอเชิญ
ท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ
สื่อมวลชนแขกผู้มีเกียรตินะครับทานอาหารก่อนนะครับ วันนี้ผมคุยกับสื่อแล้วสื่อไม่มีงานต่อนะฮะก็เชิญอยู่นานๆหน่อยครับ
ค่ะไม่ทราบว่ากิจกรรมนี้นะคะมีกิจกรรมอื่นอีกมากมายเลยทำไมโครงการนี้ถึงเลือกหยิบเอาลิเกมาทำเป็นการเฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้คะ
ค่ะในการเฉลิมพระเกียรติครั้งนี้นะเรามองว่าพระองค์ท่านเนี่ยเป็นผู้ที่อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยซึ่งขณะนี้ก็ขาดหายไปนานแล้วและพระองค์ท่านเนี่ยนะคะยังเป็นผู้นำให้กับปวงชนชาวไทยไม่ว่าจะมีพระองค์ท่านมีพระอัจฉริยภาพพระปรีชาสามารถในเรื่องของวรรณศิลป์ประวัติศาสตร์แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเราก็เลยคิดจัดเรื่องลิเกไทยเรื่องเพื่อแผ่นดินเพราะพระองค์ท่านเนี่ยทำเพื่อแผ่นดินไทยจริงๆอะค่ะ
ค่ะและไม่ทราบว่างานการจัดการแสดงในครั้งนี้ค่ะไม่ทราบว่ามีการดำเนินงานไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วล่ะคะ
ตอนนี้งานของเราเนี่ยถ้ามองแล้วก็คงจะเหลือแค่จำหน่ายบัตรอย่างเดียวเหลือแต่ผู้มีจิตกุศลที่จะเข้ามาร่วมกันเท่านั้นนอกนั้นก็เรามีความพร้อมหมดทุกอย่างค่ะในวันนี้ก็จะต้องขออนุญาตเชิญชวนประชาชนชาวไทยทุกท่านนะคะถ้าหากท่านคิดว่าท่านอยากที่จะมาอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยด้วยกันแล้วก็เป็นการเทิดพระเกียรติแด่องค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งพระองค์ท่านเนี่ยถือว่ามีคุณประโยชน์ทำคุณประโยชน์ให้กับแผ่นดินไทยมากมายก็ขอเชิญชวนมาร่วมบุญด้วยกันในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะและในครั้งนี้ค่ะมีทำไมถึงเลือกคณะลิเกศรรามน้ำเพชรมา
ค่ะ
ใช้ในการแสดงครั้งนี้คะ
เนื่องจากว่าศรรามน้ำเพชรเนี่ยเป็นลูกศิษย์เรียนที่ SBAC สะพานใหม่แล้วก็เป็นเด็กที่ดีมีคุณภาพนะคะแล้วก็สนใจเกี่ยวกับเรื่องของวัฒนธรรมไทยนอกจากนั้นก็ยังเป็นนักเรียนรางวัลพระราชทานด้วยแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็ให้การส่งเสริมในเรื่องการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยมาโดยตลอดก็เลยมีโครงการร่วมกันนะคะแล้วก็ครอบครัวศรรามน้ำเพชรก็ถือว่ามีจิตกุศลก็จะทำเพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านนะคะ
ค่ะและงานในครั้งนี้คิดว่าจะมีคนมาสนับสนุนมากน้อยแค่ไหนคะ
ก็เราคิดว่าคงไม่น่าต่ำกว่า 2,000 คนนะคะในวันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับสื่อมวลชนด้วยนะคะถ้าหากว่าสื่อมวลชนเนี่ย ได้มีการประชาสัมพันธ์ที่ดีก็คิดว่าห้องของเราจุ 2,000 คนอาจจะล้นในงานนี้ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ศรรามน้ำเพชรค่ะ วันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้นะคะ จะมีการแสดงลิเกเทิดพระเกียรติตอนเพื่อแผ่นดินนะคะ
ครับผมทางศรรามน้ำเพชรนะครับก็ได้เป็นการแสดงลิเกการกุศลนะครับเพื่อหารายได้ทั้งหมดนะครับทูลเกล้าถวาย เป็นพระราชกุศลนะครับแด่องค์สมเด็จพระเทพนะครับเนื่องในโอกาสมหามงคลทรงเจริญพระชนมายุครบ 60 พรรษา
ค่ะ
ณ ที่มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพวิทยาเขตรังสิตนะครับก็ขอเชิญนะครับทั้งนักศึกษาและก็ประชาชนทั่วไปนะครับหากท่านใดสนใจที่จะมาร่วมทำบุญในครั้งนี้นะครับก็ขอเชิญทุกท่านไปพบกันที่มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพได้นะครับ
ค่ะ
เวลาบ่ายโมงเป็นต้นไปนะครับเราจะได้ชมทั้งการแสดงลิเกนะครับและก็คอนเสิร์ตนะครับจากทีมงานศรรามน้ำเพชรนะครับก็ขอเชิญทุกๆคนนะครับมาทำบุญครั้งยิ่งใหญ่ครั้งนี้ร่วมกันนะครับแล้วก็เจอกันนะครับ
สวัสดีครับผมนายชลากรคำภูครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวดวงฤทัยนพฤทธิ์ค่ะ
ครับผมตอนนี้เราได้มาอยู่กับตัวแทน พระนางของลิเก การส่วนในครั้งนี้นะครับผมให้เขาแนะนำตัวกันเลยครับผม
ครับสวัสดีครับผมศรรามครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ น้ำเพชรค่ะ
ครับ เราทั้งสองคนนะครับก็เป็น หัวหน้าทีมงานคณะศรรามน้ำเพชรนะครับที่ได้มาจัดการแสดงลิเกการกุศลในครั้งนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ค่ะก็อยากจะถามทั้งศรรามแล้วก็น้ำเพชรนะคะว่ารู้สึกยังไงคะกับลิเกการกุศลในครั้งนี้ค่ะ
ครับก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับแล้วก็รู้สึกยินดีมากนะครับที่ ได้มาร่วมกุศลครั้งยิ่งใหญ่ในครั้งนี้นะครับร่วมกับทั้งนักศึกษาครูอาจารย์และก็ประชาชนทั่วไปนะครับที่จะได้มาชมการแสดงลิเกในครั้งนี้นะครับเพราะว่าเรานำรายได้ทั้งหมดนี้นะครับเพื่อทูลเกล้าถวายนะครับเป็นพระราชกุศลแด่องค์สมเด็จพระเทพนะครับใช่
ค่ะก็อยากจะเชิญชวนนะคะทุกท่านที่สนใจนะคะก็มาร่วมทำบุญกันและก็ยังได้ร่วมชมการแสดง ลิเกศรรามน้ำเพชรและก็คอนเสิร์ตของศรรามน้ำเพชรด้วยค่ะ รับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็สำหรับชื่อตอนว่าเพื่อแผ่นดินเนี่ยมีอะไรพิเศษบ้างคะ
ครับก็ส่วนเรื่องว่ามีอะไรพิเศษบ้างเราก็ยังขออนุญาตยังบอกไม่หมดแล้วกันนะครับแต่ก็ถ้าใครอยากชมหรือสนใจก็ไปเจอกันได้ครับที่มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพนะครับ
ค่ะวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ
ครับผมแล้วสุดท้ายนี้อยากจะฝากอะไรถึงแฟนๆทางบ้านบ้างครับ
ครับ ครับก็ฝากนะครับฝากถึงใครที่สนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นนักศึกษานะครับหรือว่า ทุกเพศทุกวัยเลยนะครับให้ถือว่าเรามาทำบุญกุศลครั้งนี้ร่วมกันนะครับแล้วก็มีทั้งคอนเสิร์ตมีทั้งลิเกให้ได้รับชมกันด้วยนะครับแล้วเจอกันครับ
แล้วพบกันที่มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพนะครับกับลิเกการกุศลเทิดพระเกียรติเพื่อแผ่นดินครับผมที่วันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2558 ครับผม
รุ่งเร
ครับแล้วเจอกันครับ
ือง ลิเก คอนเสิร์ตครบเครื่อง เราเริ่มเรื่อง ตอนบ่าย ขอเชิญทุกท่านทั่วหน้า ทั้งนักศึกษา ครูอาจารย์ มากันทุกคน ทุกบ้าน มาร่วมสำราญ สดใส มหาวิทยาลัยนอตร่วมเอสแบก เชิญท่านไปแจก น้ำใจ
ไทยเป็นชาติมีน้ำใจ ใส สุดที่ คือคติ วิมุตติ พุทธศาส นา
น้ำรุ่ง เรือง เมือง